โยหน้าเบ้อเบ้อ หน้าก็ไม่งามกว่า ไม่น่าเคยข่มขืนหน้าปะนี้
เห็นหน้าเงียบๆ หนูฟาดเรียบนะคะ เห็นหน้าเงียบๆ กิ๊กเพียบระวังไว้นะ เห็นหน้าไม่เท่าไหร่ จำไว้พี่รู้ไหมคะ ถึงผมไม่สยายได้กับเจ้าบุญหลายทีหนึ่งแล้วนะคะ
อ๋อ โอ้ย
กิ๊กอยู่ในตู้ ชู้อยู่ใต้เตียง แฟนเก่าขึ้นต้นลูกเนียง
ไซอะ
โอ้ แมงปลัด
อ๋อ เพลงบาทหลวงไอ้ไร อ๋อ สมัยนี้ก็ร้องแบบนั้นเป็น อันละจริงขึ้นก็ จริง เออ มึงแหละอบร้องได้ใจ สมัยนี้กันร้องเพราะๆ ก็มีควัง จริง เพลงนี้กูร้องได้รางวัลวัยรุ่นให้ 500 ร้องว่าพรือ ว่าเห็นหมอเงียบๆ นี่ทอมเพียบนะคะ เห็นหม้อไม่ใหญ่แต่ใส่หลอดไฟลงไปแล้วนะคะ ท่อมอยู่ในตู้ โค้กอยู่ใต้เตียง ยายอยู่นอกระเบียง ตำรวจกำลังจะมาเนอะ เฮ้ย ปอสอง อย่าไปโยกแกลูกปักจริง โหลดเพลงนี้กดดอกจิกแหม่มแยกโพธิ์ดำ แล้วตามด้วยรหัส 191 ระบบตำรวจจะเข้าสู่มือถือของท่าน เสียค่าบริการเดือนละ 30 บาท ติดรางติดกันตาย อ๋อ กูไม่กันเขาให้ติดฟรีกูติดอันนี้ ของฟรีกูชอบ ถึงรางฟรีก็กูติด แต่จริง อันเพลงที่มึงร้องอันเพลงสมัยใหม่ เออ เห็นไหมเด็กชอบอีตาย กะโว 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 กะวัว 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 กาเนื้อวัว 2 โล 400 ของหลวงซอย กะวัว กะวัว เฮามาตา เฮามาเดแกงวัวยาเต กะวัว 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 ว่ากาเนื้อวัว ไอ้ไรวะ ก็ว่ากาโวไม่ใช่กาเนื้อวัว ไม่รู้ กูจะยินไปนั่นแหละ เด็กร้องแหละนกอีตาย ทีนี้หมายความว่าน้องสาว
ค่ะ
โยบ่หล่อ
ค่ะ โยบ่หล่อค่ะ
อ๋อ ไอ้ตึงน้องมีผัวไหมน้อง
แม่ไม่อะ ผัวไหนล่ะ ตามมาว่า
อย่าเคยได้มั่งไหมหรอผัว
ให้ได้มั่งกันปะนั้น ปลาปลายปีนี้ผัวไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วอะ
ได้ผัวมันปลูกผักกันนะ
เฮ้ย การเอาแหละเบื่ออะ
ใช่
ได้ผัวก็ปะนั้น โยแต่ชวนว่า ไอ้ก้อยนี่ตันเจียแต่เหมือนกันเป็น ไม่เห็นของไก่ซ้ำปังเตีย
<laughs>
อยู่คนเดียวไว้ใจ ไปไหนสะดวก ได้เป็นผู้หญิงลันลา
เหตุผลไรที่ไม่เอาผัว
ก็ไม่รู้สินะ
บ้ากัน
ไม่เอาแหละ เบื่ออะ อันพี่อันอยู่หน้าบ้าน
ก้อยอะ
มาบ้านพี่อยู่หน้า
อยู่โคกราม
อยู่ไหนก็
โคกราม
ทำไมเด้อ
ปลูกถั่วแม่ตาย
แต่พ่ออยู่กับใคร
ไม่ใช่แม่กูตาย